มันรู้นะ
Sound sensor out.
เออจีนี่
Sensor tripped.
One enemy remaining.
เอิร์ธ
โดนโดนไปด้วยกัน
Spike down B.
Spike spotted B. One down.
One enemy remaining. Last player standing.
อะไรวะกูทำไมกูยิงอะไรวะเนี่ยวันนี้เนี่ย
วอร์ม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 มืออยู่ไง
โยนโยนทุกอย่างใส่นี่เลย
เอาด้วยทันป่าวะน่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ต้องมา
สี่สามสองหนึ่ง
ฮัลโหลว่าฮะยังยัง
แบบใครวะเนี่ย
One enemy remaining.
เห็นปะไหวคิว
มีอะไร
วางจริงจังเหรอ
วาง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 
ยิง
วางไม่ได้
บีไม่หรอ
โดนยิงแตกแล้วโดนยิงไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยหลังเหรอ
มึงรอดกันมาได้ยังไงวะไอ้คนตัวข้างหลังกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูลืมยิงไอ้สัสเลยกู
เฮ้ย
เข้ามาในนี้แล้วทุกคน
เล่นจะกดทันตีเลยวันมิดวันมิดเหรอเจอขวา
โอ้ย
เฮ้ย
บิมอยู่มิดนะบิมอยู่มิด
Last player standing.
หัวหน้าไปเล่นกับสไนเลย
บิมน่าจะแฟงว่ะ
เนี่ยเนี่ยเจ็ดเสกเสกเสก
ล้างล้างล้าง
โอ้ย
เฮียคนลักกี้อ่ะเอาตัวนี้
ลักกี้เหี้ยอะไรสัตว์
อ๋อครบครบ
ไอสัตว์โฟกัสยิงชิบหาย
ตัวนี้ตัวนี้พูดผิดพูดผิด
โอ้ยไอ้เหี้ยกูก็เล่นนิ่งๆโอ้ไม่ลกเลยสัตว์อะโฟกัสอะ
เออโตปิงอ่ะ
One enemy remaining.
วิ่งเข้ามาตายเองงงใจแทนนะ
It is done.
เดินยิงด้วยไอ้เหี้ยคือจะเที่ยว
คุยกันเนี่ย
ราชิง
What the dog doing?
แล้วทำไมกูรอดวะอย่าอยู่นิ่งอะ
Spike planted.
Reloading. Placing alarm bot.
Revealing area. Down.
การแลกเปลี่ยนเท่าเทียมเฮ้ยโอ๊ตไม่มีฮิวอ่ะไม่ใช่ฮิวต่อ
Spike planted. Defeated.
เย็นเนาะ
One enemy remaining.
Three gone.
Last player standing.
Close one.
ตัว
เลือดแม่งเหลืออยู่สิบเอ็ด
โอกาสีมาอยู่
ชิบหายแล้ว
ไปเอาไปเอา
Spike planted.
Take flight.
แตกแล้ว
Cutting their vision.
Enemy down.
เหมยเหมยเหมย
เหมยอะไรอ๋อ
เลยโอ้โหโคตรรักน้องคนนี้ชิบหายเลย
เซเฟอร์อยู่หลัง
โอ้ถ้าใครยิงมา
Revealing area.
One enemy remaining.
Shut
ข้างในข้างใน
ใต้ใต้ใต้ under under เกือบเกือบเกือบบัดดีละ
ตายิงใช่ไหมตา
ยิง
You failed.
ตายิงหลังใช่ไหมกูก็นึกว่าใครมาหลัง
ไม่รู้อ่ะแต่กูอย่างนึงอ่ะเหมยแม่งยิงฮิวไอ้ไอ้ชิดฮิวคนทำบัตร
เข้าประตูแวบวะ
เข้าไปตัวเดียวเอง
Shock dart.
เย้ยได้หนึ่งคิวเฉย
อมมีพีเตอร์
แม่งแท็กตัวสี่นัดไอ้เหี้ยกูสโลว์จัดเลย
No more.
ไม่กี่วะ